โอ้โหลอกไม่ขม้วนไม่เข้าเลยสัส
นะครับ มารีวิว Berkley นะครับ
ตึงมือจัดตัวเนี้ย
เซน
ใหญ่ว่ะโหเฮียใหญ่จริงว่ะ
เซน Sensation นะครับ
นี่ใหญ่
ดู action คัน
ลอยบึกกันแล้วเนี่ย ลอยบึกกันแล้วเนี่ย
อันนี้มา test ที่บ่อฟักทองรีสอร์ทนะครับ
เฮ้ย
weight คันนี้ก็สิบยี่สิบนะครับ เป็นคันเก้าฟุตนะครับ
คันใหญ่
spin เก้าฟุต เป็นไกด์ฟูจิสวยๆนะครับ
action คันครับ
action คันสวยๆนะครับ
ใหญ่ไม่ใหญ่วะเหมือนใหญ่เลย
นะครับ เหมาะกับงานบ่อมากๆนะครับ เฟียบๆเลยนี้ ราคาพันกว่าบาทนะครับ
โอ้โหเฮีย ตึงอยู่นะ
ใจเย็นครับใจเย็นครับ ทีมงานเขารอดูปลาอยู่นะครับ <coughs> ครับแต่ว่าลอกเป็นลอกธรรมดานะครับ อันนี้มา test
เจ็ดขัน
test คันนะครับ ดู action คันครับ ดู action คัน
ใช้สองเก้าวะเนี่ย ว้า
สวยนะครับใจเย็นนะครับ
สองแปด เข็มเข็ม
ไหนสองแปด
อืมสวยเลย
สวยชิบหายเลยนะ
อืม
ถือว่าโอเคนะครับ